นอกเหนือจากนโยบายที่ดีนะคะในการมุ่งที่จะสร้างเศรษฐกิจที่เราได้พูดให้ฟังแล้วว่าเราสร้างจากจุดแข็งแล้วก็จะสร้างเศรษฐกิจโตเนี่ย ภายใน 5 ปีได้ 5 ล้านล้าน เรามองไปถึงเรื่องของการที่จะทำให้ GDP ก้าวกระโดดนะคะให้ประเทศไทยพ้นจาก ประเทศกับดักรายได้ปานกลางนะคะด้วย เมกะโปรเจกต์อย่างที่ได้พูดไปแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราดูแลคนไทยตั้งแต่เกิดจนแก่วันนี้หน่อยออกไปกอดคนมากที่สุด นะคะไปหาประชาชนมากที่สุดแววตาเขาอะพี่วี มันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความกังวล แต่งงานไม่รู้จะท้องดีไหมมีลูกไม่รู้จะเอาตังไหนให้ลูกเรียน เราแก้ปัญหา เรื่องนี้ถ้ามีไทยสร้างไทย เขาจะได้รับการดูแลตั้งแต่เกิดจนแก่นะคะโดยที่ไม่มีทุกข์โดยเฉพาะบำนาญประชาชน 3,000 บาทและนอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญอยากจะตบท้ายว่า เลือกไทยสร้างไทย นะคะ ลุงคนไหนก็ไม่ได้กลับมาเรานิยามว่าเราคือยากันลุงนะคะยากันลุงลุงคนไหนไม่ได้กลับมาแน่นอนและที่สำคัญ ประเทศนี้เนี่ย มันติดอยู่กับเรื่องของการรัฐประหารเกี่ยวกับลุงทั้งหลายเนี่ยนะคะกับความขัดแย้งทางการเมืองสองขั้วเลือกไทยสร้างไทยนอกจากลุงคนไหนไม่ได้กลับมา เราจะไม่สร้างเงื่อนไข ให้เกิดการรัฐประหารเราพรรคเรา ประชาชนคือเจ้านายเราดังนั้นเนี่ยเราไม่มี agenda มี hidden agenda อะไรที่จะไปสร้างเงื่อนไข หรือเอาเงื่อนไขอะไรที่ทำให้คนเนี่ยยังมองเห็นต่างกันอยู่แล้ว เอาออกมาทำให้เกิดอะไรการสร้างสถานการณ์แล้วก็คนดีก็จะออกมารัฐประหารเราจะไม่ทำอย่างนั้นดังนั้นวันนี้ ไทยสร้างไทยจึงแคมเปญสุดท้ายว่าไม่เอาลุงไม่เอาความขัดแย้งคำตอบคือไทยสร้างไทยประเทศไทยไปรอดแน่นอน